พี่น้องเอ๋ย คนเฮานี่มีสมบัติอยู่น้อยเพราะชาติก่อนบ่ทำทาน ชาตินี้มาเลยจนฮอดบ่มีเงินใส่ พอบ่ทำบุญไว้สิเอาหยังเป็นที่เพิงบ่มีเวิงแม่น้ำป่าสีส้นอยู่บ่อนใด คันบ่มีต้นไม้บ่มีดอกหรือผลคนบ่มีของขายส่วนเงินอย่าหวังได้ไผสิเอามาให้คันนอนเว้น ขี้ข้านไงให้ใส่ใจต่อตั้งเอาบุญไว้คู่สุคน การทำบุญในเบื้องต้นเฮาเห็นบ่นิทานจาเวสสันดรราชา เพิ่นทอดทานจนเมื่อเตียงบ่มีเหลือมีเสียงกุญชโลช้างใหญ่หิมพานเพิ่นก็ได้ทานสร้างมิงสมรห้านาขันตึมซ่อนท่านมามิงอาชาใน ราชรถคู่ใจให้แก่พามคนในกันกุมารพระองค์ได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ท่านสองลาถอนไผ่พามเท่ากะนองเนิน หลายหลายคน ฝูงหมู่คนจึงก้าวเอิ้นพญาเวทผู้ใจบุญสักกะบันเพิ่นลงทุน เพื่อสิไป นิพพานกวงบ่มีแนวมาขวงกันเพิ่นทำทานโกยวานทานหอดเมียมีเงามาที่เจ้าอยู่ไผ ท่านให้อินทิราชไทยผู้แปลงเพศเป็นพามท่านคนงามมาที่นางให้แก่พามในข้าวนั้นผู้เขาพันเขาล้านเขาสุเมน กะเอ็นอ่อนพญาทอนอยู่กำย่อมือน้อมนมัสการข้าวนั้นโลกสถานแผ่นดินลั่นเสียงดังบ่มีพังหรือเพ อันหมู่ผู้พาลานฝูงหมู่คนชาวบ้านบ่มีตายหรือล้มป่วยฝูงงัวควายสร้างมาสัตว์สาเสือกะบ่ตายแผ่นดินไหว บ่ได้เกิดเหตุให้เป็นเสียงทรงบูชาองค์บ่มีพงบ่มีภัยแก่ผู้ใด พ่อหน่อยมีแต่เสียงหวานจ้อยอยู่เทิงดอยพวกเทพทรงอยู่ในพงป่าไม้ดังกองสนั่นเนืองพญาอินอยู่เบื้องพญาใหญ่พมมาพระสุธาเลยกวยเพิ่นยกมือประนมนิ้วสาธุการนำเจ้าผู้ท่านเมียและลูกอ่อนเวสสันดรเพิ่นบำเพ็ญเพื่อมุมตัณหาหายบ่ให้มีจากชาตินั้นมาจนฮอดชาตินี้ได้เป็นเอกพระสัทธาเป็นพระสัมมา โคดมได้สั่งสอนม้วนเสือสอนฝูงคนให้หวนหูสอนเทวาให้หูเรื่องยกศีลธรรมไว้เบื้องต้นให้คนหูหอมทางสอนให้หูปองทางตัณหาใหญ่คอยชนสอนให้คน ของเฮาขามหมู่ม่านไพ่อายให้ใจเขาคือฝ่ายถึงนิพพาน บอนพ้น บวง อานิสงส์ผลพวงเพิ่นเฮ็ดไว้ก็เลยได้นอพุทโธ พี่น้องเอ๋ยทรัพย์สมบัติที่แท้คือบาปกับบุญต้องลงทุนทำทานเปลี่ยนเอาบุญไว้บ่แม่นทำท่านให้จนเมื่อโตเกียงลิ้นจงไว้กินไว้ใส่แทนนี่พ่อแม่เฮาการทำทานเพิ่นเว้าให้หูปองจังเป็นบุญการลงทุนลงร้อนเฮ็ดอีหยังต้องมีพร้อมบ่แม่นขนไปป้อมลงทุนบุญต้องซอยทานเถือเล็กเถือน้อยบุญหากได้อยู่บ่เศร้าขอให้เฮาพี่น้องหูเรื่องพ่อประมาณหูจักการพอดีจังสิมีพลาอยู่แห้งบ่สูสีสร้างอย่าไปดึงโตสร้างใหญ่แห้งบ่หลายอย่าไปแบกต้นไม้หลังเจ้าสิเล่างอต้นไม้ใหญ่กะดออย่าไปก่ออาหังการอย่าไปหันหวนคิดแบกพายลงน้ำปราดบัณฑิตเพิ่นขอห้ามท่านเมื่อโตบาปสิไลให้ท่านไปแต่ละน้อยคือฝนย่อยสู่ดินอันศรัทธาบ่สิ้นท่านน้อยแน่กะบุญหลายเพราะเป็นสายท่านทำอันหมู่บุญนั้นโหมทอนบุญสินำมาคอนอยู่ใจเฮา เอ้ยทุกเศร้า คำ กุศลกรรมสิจองนาวให้ขาวจา แม่นผ่องใส ใจมีธรรม โอ้ยหนอ สู่คน เออ